ใบเตย เผยความในใจ ทำไมยังใช้ชีวิตคู่ดีเจแมน จากกรณีที่ใบเตยอาร์สยามหรือใบเตยสุธีวรรณทวีสินและแมนพัฒนพลกุลชรณอยุธยาได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งแบบครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูกทำให้หลายคนสงสัยว่าทั้งสองหย่ากันแล้วแต่ทำไมยังคงใช้ชีวิตร่วมกัน ล่าสุดใบเตยได้ออกมาเปิดอกถึงเหตุผลที่เลือกทำเช่นนั้น จะไม่ยอมสูญเสียครอบครัวไป ใบเตยอาร์สยามเปิดเผยว่าเหตุผลที่เธอยังคงอยู่กับดีเจแมนเป็นเพราะเธอจะไม่ยอมให้ครอบครัวแตกสลายไม่ว่าจะต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆหรืออุปสรรคใด ฮ่าฮ่า เธอกล่าวว่า หลายสิ่งที่เกิดขึ้น มันมีอะไรแทรกเข้ามาในชีวิตเยอะมากหลังจากมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น มันเกือบทำให้ครอบครัวพังพินาศแต่วันหนึ่งที่ดึงสติกลับมาได้ ฉันพูดกับตัวเองว่าสูญเสียอะไรก็ได้ทรัพย์สินทุกอย่างที่เคยมีสิ่งหนึ่งที่ฉันจะไม่ยอมเสียไปคือครอบครัว จับมือกันฝ่าฟันทุกปัญหา ใบเตยยังกล่าวต่อว่าเธอต้องการจับมือกับดีเจแมนเพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและกอบกู้ครอบครัวให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม เธอย้ำว่าเธอจะไม่ทิ้งลูกและจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาครอบครัวไว้ สามสิบปีที่บ่มเพาะมาจนแต่งงานมีลูกเรื่องที่เกิดขึ้นแค่สองปีจะมาทำลายครอบครัวเราไม่ได้วันที่มีสติเรากลับมาจับมือกันสู้นี่แหละรักแท้ยังมีอยู่จริง สัญญาจะอยู่เคียงข้างดีเจแมนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใบเตยยังกล่าวถึงดีเจแมนโดยให้คำมั่นว่าไม่ว่าเขาจะต้องติดคุกกี่ปีเธอก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนไม่ทิ้งเขา เธอยังขอให้ดีเจแมนรักษาสุขภาพและชีวิตให้ดีที่สุดเพื่อออกมาเจอลูกและครอบครัว ขอให้พี่แมนรักษาชีวิตรักษาสุขภาพออกมาเจอแม่กับลูกให้สมบูรณ์ที่สุด เพราะในนั้นจะตายเมื่อไหร่ก็ได้เป็นโรคฆ่าตัวตาย ทำยังไงก็ได้ ขอให้พี่แมนรักษาชีวิตไว้เพื่อออกมาเป็นครอบครัวนี่คือสิ่งที่เราต้องทำ ท้ายที่สุดใบเตยย้ำว่า ในความเป็นใบเตยอาสยามฉันจะไม่ยอมเสียครอบครัวให้กับเรื่องพวกนี้
ครับเดี๋ยวขอเวลาหน่อย
ของขวัญต้อนรับน้องกลับมา พี่หวาน พี่หวานอย่าบอกนะเอ้ยพี่หวานขอบคุณค่ะ พี่หวานปังมากขอบคุณค่ะธัญญาธัญญา ค่ะ
ครับ
พี่หวานขอบคุณมาก พี่แมนได้เห็นละพี่แมนงง
เกมซิม
พี่แมนถามว่าคืออะไร
เป็นเกมซิมซิตี้
นี่คือของขวัญที่มูลค่ามากที่สุดใน TikTok Gift
อืม
อืม น่าจะประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่อืม